โอเค เอาไข่ด้วยใช่ไหม โอเคโอเคยายเอาให้ ยายเอาให้นะคะ เดี๋ยวยายเอาให้จ้ายายเอาให้ลูก เอาไข่ไข่ เก่ง
ไก่
ไข่ไข่ไข่ด้วยไข่ด้วย อ๋อเอาไข่ออกเอาไข่ออกใส่นี่ ยายเอาไข่ให้ เปื้อนเลย เปื้อนเลยค่ะ ทิชชู่ยายไหนอุ้ยจะคายใส่นี่ตัวลูกคายใส่นี่ตัวเองก็นั่งอยู่แหละ
ครับ
ขอ
ไก่
ไข่ ยายเอาให้
ไก่
อ่ะพี่พลอยไข่พี่พลอยกินไข่หน่อยไข่พะโล้หน่อยไข่พะโล้นะคะ ไข่พะโล้นะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เอาใหม่เหรอคะเอาใหม่เหรอคะ เยอะๆเลยไม่ต้องจับค่ะมันเปื้อน ยายป้อนเอง <laughs> อร่อยโอ๊ยสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ นี่น้องเพชรนะคะ น้องเพชรเก่งค่ะตอนนี้น้องเพชรเก่งมากอ่ะพี่พลอยสวัสดีค่ะยัง สวัสดีสองมือลูกสองมือสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าเรามาพบกันเธอกับฉันหัวเราะ <laughs> ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใส ใส่ใจ หนู เอามาต่อพี่พลอยต่อไข่ด้วย พี่พลอยไข่ด้วย กินไข่พะโล้ค่ะ เอาไข่ด้วยค่ะไข่ด้วยค่ะ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน อ๋อจะไปขี่อู่ น้องเพชรอยู่นี่น้องเพชรอยู่กับยาย อยู่กับยายน้องเพชรกินข้าวก่อน นี่ หมุนซ้ายหมุนขวา อ้าวน้องเพชรหาย พี่พลอยเห็นน้องเพชรไหม พี่พลอยเห็นน้องเพชรบอ น้องเพชรคอยเสียไปซอย จะ
ไหน
เอาไม่ พี่พลอยเห็นน้องเพชรบอ
ไม่มี
ยุบไม่มีจะเอ้ยเอาสลับกันสลับกัน สลับกันหน่อย มืดไหมคะ มืดไหมเอ่ย
ลูก
อ่ะลุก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 อ่ะสลับกันลุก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 อ่ะ นอนลงพี่พลอยนอนลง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  อ่ะ น้องเพชรเห็นพี่พลอยไหม เอ๋ น้องเพชรเห็นพี่พลอยไหม ว้าย ว้ายว้ายสองคนเหรอสองคนไม่ได้ มันจะเหยียบก่อนมันจะเหยียบกัน เห็นไหมเห็นพี่พลอยไหม เอาอ้ำต่อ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  โอ้ยเก่งเก่งเก่ง ไหนกะ โอ้ยช่วยด้ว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 ยปิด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 มาปิดมาปิดมาก่อน เดี๋ยวข้าวใส่ปากด้วยกินไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะ ตาเด็กๆนะคะตาเด็กๆนะคะ โอ้โอ้ขึ้นมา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 พี่พลอยลุกขึ้นมาพี่พลอยลุกขึ้นพี่พลอยลุกขึ้น เอาให้น้องเพชรเข้าต่อให้น้องเพชรเข้า ใครมาใครมาลุงวิทย์มาไลฟ์สดทุกทีเลย
กินด้วยหน่อยค่ะ
อ้ำกินด้วยไหม
กินด้วยหน่อยค่ะ
เอาเห็นไหมเห็นไหมพี่พลอย
โอ๊ย
ไม่ได้ไม่ได้ ทิ้งไม่ได้แสดงว่าอิ่ม
ลอยโอ้ยลอยพะนะ
อิ่มเหรอคนกินประมาณหาคำเหรอ
ไปเที่ยวไหมวันนี้
เที่ยว
ไปไหม ใครจะไปเที่ยว
โอ้นู่นนู่นนู่นเขาจะไปอ่างด้วยมันเขาจะไปอ่างสไลเดอร์เลย
ปิด
อ่ะปิดปิดปิดอ่ะขยับลงขยับลงอีกขยับลงอีกถอยถอยลงอีกถอยหนูเอาขาถอยลงไปอีกหนูเอาขาถอยลง โอเคนอนลง
เอาหัวนอนลง
นอนนอน
เอาหมอนหมุนหมุนหมุน เอาหัวขึ้น ดึงปะแกปะ อาดไปใส่อาดตื่นไป ไปปลุกอาดเร็ว
จะไปแต่เช้าอยู่เหรอ
บายเหรอ ปิดจังได
กินได้
เอาปิด ก่อนยังลุงวันนี้ยังไม่ก่อนลุงเลย ไม่ให้ไปเที่ยวเลยนะ ลุงไม่ให้ไปเที่ยวด้วยนะ
ว่าทำที่ก็บอก
จะที่ก็บอก
กันดี ไปวันนะ
ยายเอาน้ำให้
ขอไปนะ
เอาหลอดให้ก่อน
เอาแก้เอาลุงเห็นตั้งจิเบิ้งลุงเห็นตั้งจิ แก้ไปแก้ไป โอ้ยหัวสั่นดีๆ ไปบ้าง ให้ซอยบ้าง ใคร